สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนนะครับวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้ก็จะอยู่กับเรื่องรามเกียรติ์นะครับยังไม่จบนะยาวนานมากนะครับวันนี้เป็นตอนที่4นะครับนะโค้ชจะทบทวนให้วันนี้จะจบเนื้อเรื่องแล้วนะครับแล้วจบคลิปนี้ก็จะเหลืออีกคลิปหนึ่งคือเรื่องของการสรุปนะครับสรุป เนื้อความทั้งหมดของรามเกียรติ์5คลิปด้วยกันนะครับเกี่ยวกับรามเกียรติ์นะถ้าใครอยากดูย้อนหลังนะครับก็ไป ดูตามอะไร ตามลิงก์ ที่ส่งไปในไลน์นั่นแหละนะครับนะ ก็ ไปหรือเอาในกลุ่มครูโอ๊ตไปหรือเอาในช่องครูโอ๊ตก็ได้นะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพยายามจบเนื้อเรื่องให้ได้นะเราพูดกันมาถึงตอนที่หนุมานเนี่ยมันไปเจอกับมัจฉานุแล้วก็ต่อสู้กัน จนไม่รู้แพ้รู้ชนะถูกไหมมัจฉานุก็ ยอมเขาเรียกว่าอะไรปล่อยหนุมานนะครับเพราะรู้ว่าเป็นพ่อถูกไหมจนเขาได้มา เขาก็ เข้าเมืองบาดาลมานะครับแล้วก็ไปเจอกับนางยักษ์คนหนึ่งชื่อว่านางพิลากวนถูกไหมนางพิลากวนกำลังตักน้ำอยู่เพื่อจะไปต้มลูกนะครับเพราะลูกเนี่ยก็โดนทำโทษเหมือนกันนะขังอยู่คุกเดียวกับพระราม ไอ้หนุมานมันก็ไปถามความจากนางยักษ์ตนนี้ว่า จะไปหาพระรามได้ที่ไหน หนุมานก็เลยออกอุบายว่าโอเคเนี่ยจะลักลอบเข้าเมืองของไมยราบหรือเมืองบาดาลเนี่ยเดี๋ยวจะแปลงเป็นใยบัวนะครับติดตะไบของนางพิลากวนไปนะครับระหว่างที่นางพิลากวนเนี่ยบุกเข้าไปในไม่ให้บุกเข้าไปเดินเข้าไปใน มันมาตักน้ำถูกไหมระหว่างที่กำลังจะเดินกลับเข้าไปในเมืองเนี่ย ด่านของยักษ์เนี่ยเขาก็ต้องให้ช่างตาช่างก่อนถ้าตาช่างเนี่ยมันหนักเกินกว่ากำหนดเนี่ยถือว่าเหมือนเอาใครเข้ามาด้วยก็ต้อง ถูกประหารหรือจับส่งให้ทางไมยราบนะครับ ปรากฏว่านะครับไอ้เจ้านางพิลากวนเนี่ยขึ้นตาช่างปุ๊บตาช่างหักนะครับก็ทำทีเป็นโมโหแล้วก็โทษยักษ์ว่าเนี่ยตาช่างมันเก่าแล้วหรือเปล่าอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกันเลยนะครับก็มาถึงตอนปัจจุบันที่หนุมานเนี่ยได้หลุดเข้ามาในเมืองบาดาลแล้วก็เดินนะครับเดินหาไปทั่วเลยจนไปพบกับคุกของพระรามให้นะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อนะครับนะ อ่ะเนี่ยนะอันนี้เป็นความตอนที่แล้วถ้าดูจากรูปนะเป็นความตอนที่เนี่ยนะครับเนี่ยนางพิลากวนหนุมานเนี่ยเขากำลังตักน้ำอยู่ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยออกอุบายกันว่าจะแปลงเป็นใยบัวติดสบายไปนะครับแล้วก็ยักษ์ก็ให้ช่างนะครับแล้วก็ช่างหักนะครับครั้นถึงหน้าพระลานชี้บอกหนุมานทหารใหญ่อันพญามยราบฤทธิไกรหลับอยู่ในที่สยาคือมยราบเนี่ยหลับอยู่ในที่พักนะครับ ซึ่งมันเนี่ยขังนะครับนะขังพระรามนะครับหรือ พระจักรีนะครับนะพระรามเนี่ยมีหลายชื่อมากนะ คือเขาเรียกกันได้หลายชื่อมากนะ คือขังไว้อยู่ที่ดงตาลนะครับท้ายเมืองนะครับทาราแปลว่าเมืองพาราตัวนี้แปลว่าเมืองนะบัดนั้นวายุบุตรวุฒิไกรชัยศรียอกรเหนือเก้ามาลีขุนกระบี่ไล่เวทกำลังกายนะครับอีกหนึ่ง เวทมนต์ของหนุมานคือนอกจากจะแปลงร่างเป็นเส้นเล็กๆได้แล้วนะครับเป็นอะไรก็ได้แล้ว ยังสามารถกำบังกายได้คือทำให้ตัวล่องหนไปได้นะครับ เดชะด้วยเวทวิชามนต์ทั้งตนแรงเงาก็สูญหายรีบไปหาองค์พระนารายณ์องค์พระนารายณ์ก็คือพระรามนะครับคือพระนารายณ์อวตารก็จะเรียกองค์พระนารายณ์ก็ได้นะยังท้ายพารากุมภกันกุมพันตัวนี้แปลว่ายักษ์นะครับ นะยักษ์พาราก็แปลว่าเมืองนะครับก็คือท้ายเมืองยักษ์นะ ครั้นมาถึงดงตาลเห็นหมู่มารักษากวดขันนั่งอ้อมค้อมหลายชั้นผัดกัน ตะเวนตรวจตาก็พอมาถึงที่คุกของพระรามอยู่นะครับก็ปรากฏว่า ยักษ์เนี่ยเดินสำรวจไปมาไปมาระหว่างที่หน้ากรงเนี่ยกำลัง มีนักโทษอยู่มากมายนะครับที่เจ้าไมยราพมันจับมานะแต่ก็มียามเนี่ยเฝ้าอยู่นะครับเสียงสนั่นครื้นโคมพยมโหนมืดมนทั่วทิศา เยือกเย็นไปทั้งบรรดาปานดังฤดูเหมันคือพอมาถึงตรงท้ายดงตาลที่ท้ายเมืองเนี่ยนะตรงที่คุกอยู่เนี่ย พอหนุมานเห็นคนเยอะนะครับหนุมานก็ทำการร่ายพระเวทวิทยาสะกดนิทาหมู่มารนะครับ คือทำการสะกดให้ยักษ์แถวนั้นเนี่ยหลับให้หมดยามเนี่ยหลับให้หมดบัดนั้นฝ่ายอสุราพลขันต้องด้วยเวทหนุมานชาชกันก็บันดาลมัวตามัวใจคือหลับไปทั้งหมดนะครับหนุมานก็มีอีกหนึ่งเวทมนต์คือสามารถไล่ ทำให้คนหลับได้นะครับไล่เวททำให้คนหลับได้นะความสามารถเยอะจริงๆโกงมากหนุมาน นะครับหลับไป หลับทับกันไปหลายไพร่เกินพายตรวจตาก็หาไม่ บ้างโกนบ้างครางวุ่นไปสติไม่สมปดีก็คือทุกคนเนี่ยหลับกันมั่วซั่วไปหมดนะครับหนุมานก็ได้โอกาสนะครับในการเปิดกรงที่มีเห็นไหมเปิดกรงที่มี พระรามนอนอยู่นะครับนะ พระรามเนี่ยหมดแรงไปหมดแล้วเพราะว่าจับมาเนี่ยไอ้ไมล่ามก็ไม่ให้กินข้าวนะครับนะ ก็มาพอมาเจอเนี่ยหนุมานก็รู้สึกโอ้โหเศร้าโศกเศร้าเหลือเกินทำไมถึงปล่อยให้พระรามจกเนี่ยสภาพนี้หลับอยู่ในกรงเหล็กกราบแทบบาทภูวนายภูวนายก็ถือว่าเป็นภูวนายว่าพระเจ้าแผ่นดินแปลว่าคนเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะครับก็ถือก็แปลว่าพระรามเองนั่นแหละนะคือมาถึงก็กราบลงเท้าก่อนเลยแล้วก็โอ้ว่า พระจอมมงกุฎเกศนะครับ นี่พระจอมมงกุฎเกศก็หมายถึงพระรามอีกเช่นเคยนะครับ โอ้ว่าพระจอมมงกุฎเกศลือเดชทั่วทุทิสาเป็นที่พึ่งของมนุษย์เทวาควรหรือมานอนอยู่ในกรงคือหนุมานบอกว่าหนุมานเนี่ยมันควรแล้วเหรอที่เอาคนที่เป็นที่พึ่งของมนุษย์ต่างๆเนี่ยมานอนอยู่ในกรงแบบนี้อนิจจาหน้าอนาถจิต พระกายติดไปด้วยธุลีผงไร้ทั้งภูษาทรงผมใบไม้จะรององค์ก็ไม่มีคือมันให้นอนกับพื้นกับดินเลยนะครับนะไอ้ไมยราบเนี่ย ผงเผิงติดเต็มตัวไปหมดนะครับคือหนุมานเนี่ยก็ ร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็บ่นไปด้วยว่าทำไมมันถึงทำกับ พระรามขนาดนี้คือหนุมานเนี่ยรักพระรามมากนะครับ จะพิฆาตฟาดฟันด้วยตีเพชรให้เสียนเด็ดเสียบไว้กับหน้าฉาน จึงจะสมน้ำหน้าไอสาทานที่อหังการกำเริบอหังการกำเริบใจ คือด้วยความโกรธนะครับก็บอกบ่นกับพระรามที่นอนสลบอยู่เนี่ยว่าเดี๋ยวข้าเนี่ยจะฆ่ามันด้วยตีเพชรที่ข้ามีอยู่นะครับตีเพชรคือไอเนี่ยนะ ตีเพชรคือไอสามง่ามเนี่ยนะที่หนุมานใช้เป็นอาวุธประจำกายเลยนะครับนะใครนึกไม่ออกนะมันคือไอเนี่ยสามง่าม นะครับแล้วก็หนุมานก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะ คือร้องไห้โวกเวกโวยวายไปหมดนะครับคือแค้นใจด้วยโกรธด้วยเสียใจด้วยนะครับที่เห็น พระรามอยู่ในสภาพนี้ ไปกันต่อนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยครั้นจะเอา พระรามเนี่ยไป เหาะออกจากเมืองแล้วก็กลับไปที่เมืองตัวเองเนี่ยมันก็ทำได้แหละแต่ว่ามันไม่สะใจหนุมานต้องการจะแก้แค้นเพราะโกรธไมยราบมากนะครับ มันก็เอาพระรามนะครับไปฝากไว้กับเทพนะครับคือเอาไปไว้ในป่าก่อนนะครับนะคือหลบจากทุกคนก่อนนะรีบออกจากเมืองมารถึงเขาสุรการสิงขรตรงลงมาเชิงคีรีธร สิงขรนะครับหรือคีรีธรแปลว่าภูเขานะคือ ลงเอาเหาะเอาพระรามเนี่ยมาที่ภูเขานะเห็นแท่นสุวรรณบัลลังก์อาจอยู่ในนพมาศคูหาเอกเอี่ยมเทียมทิพย์สายยา ก็วางจักราวางพระจักราด้วยยินดีก็คือพอเห็น ไปที่บนเขาเนี่ยเห็นเป็นแท่นหินอยู่ก็เอาพระรามไปวางตรงนั้นนะครับคือเพื่อที่ว่าตัวเองจะกลับไปแก้แค้นนะแล้วจึง บางคมก้มเกตเกตว่าหัวนะครับคือก้มเกตนี้ก้มหัวนะ กราบเบื้องบททะเลศทั้งสองสี คำรบจบพื้นพระธรณีชุลีกรประกาศด้วยวาจาจะทำการประกาศแล้วนะพอวางเสร็จปุ๊บก็จะประกาศว่าขอฝูงเทวาสุราฤทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ในภูผาทั้งหกห้องสวรรค์ชั้นฟ้ามาช่วยกันรักษาพระทรงทันพระทรงทันคือพระรามนะครับชื่อเยอะไปหมดพระรามเนี่ย นะครับ จะจามอ่ะนะครับคือ ทำการเหมือนเราทั่วไปแหละจะทำอะไรก็ต้องทำการเขาเรียกอะไรขอพรกับบอก ให้เทพต่างๆนะครับหรือ เทวดาเนี่ยมาปกปักรักษาพระรามด้วยเพราะตัวเองจะกลับไปแก้แค้นไมยราพนะครับให้มันอาสันนะครับนะเนี่ยนะตัวข้าจะไปสังหารไมยราพขุนมารให้อาสันคือจะไปฆ่าไมยราพให้ตายนะครับอาสันตัวนี้ก็ตายนะ พอหนุมานจะไปเนี่ยก็ฝากเทพไว้นะครับเหล่าเทพต่างๆก็ทำการเล่นดนตรีร่ายรำขับกล่อมนะครับเนี่ยสมมติ มีพระรามนอนอยู่ตรงนี้นะ มีพระรามนอนอยู่ตรงนี้ โค้ชไม่รู้หารูปอะไรมาโค้ชหารูปให้มันเป็นเทพเล่นดนตรีมาเนี่ย นะครับ ก็แล้วเทวดาก็บอกกับไอ้เจ้า หนุมานว่าโอเค เราจะทำตามที่ท่านขอแล้วก็ให้ท่านไปจัดการไอ้เจ้ายักษ์ไมยราพให้สิ้นซากนะครับ คันจึงถึงเข้าแวดล้อมมาขับกล่อมบำเรอดีสีจำเรียกเสียงทิพย์ดนตรีเฉื่อยฉ่ำเรื่อยรี่จับใจก็คือมีการพัดให้ด้วยนะครับนะโบกปัดพัดวีนะครับ แล้วก็มีการเล่นดนตรีนะครับจับขับกล่อมให้กับร่างของพระรามนะครับที่ไม่รู้ฟื้นหรือยังนะ นะครับทีเนี้ยพอกลับมาถึงเมืองเนี่ยก็แค้น มองหามายราบนะครับพอเจอปุ๊บก็กระโดดเข้าใส่เลยนะครับนะ ต่อสู้กันด้วยความอารมณ์ลิงโกรธอะนะทั้งกัดทั้งถีบทั้งเตะทั้งต่อยนะครับนะจนสู้กันไปสู้กันมานะครับนะทั้งสองตัวก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะมันเหมือนหนุมานคิดเหมือนเมื่อเช้าเลยเมื่อเช้าเพิ่งเจอกับไอ้ลิงน้อยไปมันไม่ตายไอ้นี่มันก็สู้ไม่ตายเหมือนกันนะครับคือมายาลาบเนี่ยเป็นยักษ์ที่อึดมากนะครับ ก็มาถึง ช่วงหนึ่งที่ต่อสู้กันไปเนี่ยไม่รู้จะทำไงแล้วหนุมานจึงนะมายาลาบนะครับก็คิดขึ้นแล้วว่า วานรตนนี้สามารถฤทธิ์ที่ลององอาจแก้วกล้าคือลิงตัวนี้มันก็ช่างเกร่งกล้าเหลือเกินนะครับนะ จะทำยังไงมันก็ไม่ตายสักทีนะครับ จำเป็นจะคิดอุบายกลแยบยลฆ่ากระบี่สีคือมันจะคิดหาวิธีหนึ่งนะครับที่จะฆ่าไอ้เจ้าลิงตัวนี้ มันก็แต่ตัวมันคิดอยู่แล้วแหละว่าตัวมันยังไงก็ไม่ตายนะครับเพราะมันถอดดวงใจไปแล้วนะครับนะมันบอกว่าดวงจิตเนี่ยไม่อยู่กับกายอันที่จะตายก็หาไม่คือตัวมันไม่ตายอยู่แล้วยักษ์เนี่ยมีท่าไม่ตายหนึ่งท่าคือการ ถอดดวงใจนะครับไม่ว่าจะเป็นมายาลาบหรือทศกัณฐ์นะครับนะคือมีท่าไม่ตายคือการถอดดวงใจทำอะไรกับร่างกายมันก็ไม่ตายนะ ทีเนี้ยพอมันถอดดวงใจเสร็จปุ๊บ มันก็ต้องมีที่เก็บ นะครับดวงใจนะเดี๋ยวไปดูกันตอนจบจะเป็นยังไงนะ ทีนี้ คือพอไอ้ไมยราพเนี่ยมันรู้แล้วว่ามันต้องหาแผนในการจัดการหนุมานนะครับมันก็คิดได้อย่างหนึ่งคือ จะเอาตาล3ต้นมาพัน ตะบิดฟั่นเป็นตะบองตาลนะครับคือ ตรงนั้นอยู่ที่ดงตาลใช่ไหมมันก็คิดว่ามันจะเอาต้นตาล3ต้นเนี่ยมันคิดแผนแล้วนะมันจะเอาต้นตาล3ต้นเนี่ยมามัดติดกันเนี่ยครูหาภาพมาเนี่ยนะครับนะต้นตาล3ต้นมัดติดกันเป็นเกลียวแบบนี้ แล้วก็ให้คนหนึ่งเนี่ยนอน แล้วมันจะผัดตีกันคนละ3ทีนะครับใครตีแล้วไม่ม้วยก็คือไม่ตายเนี่ยนะก็ถือว่าชนะไปนะครับนี่คือวิธีการประลองของเขานี่ช่าง ประเสริฐ ฉลาดล้ำมากคือการมัดแล้วมัดตาลแล้วก็ให้นอนเนี่ยหนุมานนอนอยู่เห็นไหมเนี่ยไมยราพนะครับก็เอา กระบองตาล3ท่อนเนี่ยตีนะครับนะคิดถึงต้นตาลนะต้นสูงๆนะครับนะเอามาพันๆแล้วก็ตีนะ บัดนั้นคำแหงหนุมานทหารใหญ่ได้ฟังดำริติไต อันอ้ายไมยราบอสุรามันคิดเปรียบเทียบดังนี้เห็นจะมีอุบายยักษากูไม่เกรงกลัวฤทธาจะซ้อนกลฆ่ามันให้วายปราณคือไมยราบไม่รู้นะครับว่าหนุมานเองก็เป็นลิงที่ไม่ตายเหมือนกันนะครับโดนลมก็ฟื้นนะคือทั้งสองคนนี้ต่อให้มันสู้กันจนเช้าเนี่ยมันก็ไม่มีผลแพ้ชนะนะครับก็เลยทำการ หนุมานก็เอ๊ะมันไอลิงไอยักษ์ตัวนี้มันต้องมีแผนแน่เลยมันคิดแผนไอเอาต้นตาลฟาดมันเนี่ย แต่หนุมานมันก็ไม่กลัวตายเหมือนกันครับเพราะตัวมันไม่ตายนะมันก็เลยบอกว่าโอเครับคำท้านะครับบัดนั้นหนุมานผู้ชาญชัยศรีได้ฟัง คำอสุราพาทีคุณกระบี่ไร่วิทยามนคือไล่มนอีกแล้ว นะครับคั้นครบ7คาบก็เป่าไปกลั้นใจลูบกาย3หนให้คงทรหดอดทนแล้ว ทอดตนกวักเรียกอสุรานะครับคือพูดง่ายๆคือ คนที่ได้ตีเป็นคนแรกก็คือไอ้เจ้ามายราบนะครับนะแล้วให้หนุมานนอนก่อนนะ มันพอ ไล่เวททำให้ร่างกายแข็งแกร่งนะครับคือคงกระพันนั่นเองนะเสร็จปุ๊บก็นอนลงแล้วก็เรียก ยักษ์มาเรียกมายราบให้มาตีนะครับเมื่อนั้นมายราบยักษาเห็นกระบี่นอนทอดกายาก็ปีดางืดเงื้อกระบองตาลคือเงื้อจะตีแล้ว กวัดแกงสำแดงแผลงฤทธิ์ เสียงสนั่นขั้นชิดทุกทิสาร สองเท้ากระเหย่งเพ่งกระยานทุนขุนมารก็ตีลงไปนะครับคือมีการเขย่งแล้วก็ตีลงไปสุดแรง3ทีนะครับ3ทีสนั่นดังฟ้าฟาด ปัตตภีกัมปนาทหวาดไหวคือ3ทีที่ตีลงไปเนี่ยเหมือนฟ้าผ่าเลยนะครับแล้วก็พัดกับ ปัตตภีกัมปนาทเนี่ยคือแผ่นดินไหวนะอันภายในหนุมานชายสมรก็จมลงกับพื้นพระสุธาเนี่ยเห็นไหมในรูปเนี่ย คือหนุมานเนี่ยจมลงไปเพราะโดนตีไปแล้วนะครับคือ ก็โดนตีไปแต่ตายไหมก็ไม่ตายนะครับเพราะโดนลมก็ฟื้นนะครับแล้วที่ไหนบนโลกนี้ไม่มีลมบ้างล่ะนะครับหนุมานฟื้นทุกที่แหละพูดง่ายๆร้องเหวยเหวยขุนมารรู้จักพระกาหรือไม่เร่งนอนลงไอ้จันไลส่งตะบองมาให้กูตีคือพอรอดปุ๊บมันก็ทำท่าทางดีใจนะครับบอกว่ามึงรีบส่งกระบองมาเลยไอ้ยักษ์มายาลาบกูจะตีมึงแล้วนะครับโค้ชขอใช้คำหยาบนะเพราะในนี้มันใช้แบบนี้นะครับนะ กราบลงที่ตีนกูนี้ก็คือ ถ้า รีบส่งกระบองตาลมานะครับแล้วก็กราบลงที่เท้ามันแพ้แน่นะครับหนุมานก็ปากดีใช้ได้นะครับ เมื่อนั้นพญาเมราบยักษาเห็นวานอนไม่สิ้นชีวาอหังกายเยาะเย้ยใหญ่ภัย เห็นประวัติขั้นขามฤทธิ์นะครับร้อนจิตดังหนึ่งเพลิงไหม้แล้วหรือมานะหักใจมานะแปลว่าใจนะครับนะ ก็คือสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมที่จะนอนให้หนุมานตีนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎที่เขาตั้งไว้นะครับ ตัวเองลงตัวว่าแล้วก็ทอดกายาก็คือว่าแล้วก็นอนลงไปส่งตะบองตาลให้กระบี่สีก็คือให้ลิงนะครับคือให้หนุมานนั่นเองนะตัวเองจงเร่งมาตีตามที่ได้สัญญาก็คือมันก็ส่งให้หนุมานตีนะครับ บัดนั้นวายุบุตรวิธีไกลใจกล้าฉวยจับกระบองตาลมาเงื้อง่าด้วยกำลังฤทธิรอนก็คือ เงื้อกำลังจะตีไปแล้ว ปึ๊บ ตาหมายขม้นจะพิฆาตองอาจดังพญาไกรสอนไกรสอนคือพวกเสือสิงห์นะครับคือตานี่ดุมากจังหวะที่จะฟาดมายาลาบเนี่ย เสียงสนั่นขั้นคืนอากาศตะบองแหลกกายขาดกับที่แล้วฉีกแขนขาอสุรีอสุรีแปลว่ายักษ์นะครับ ระหว่างที่หนุมานตีไปครบ3ทีเนี่ยแขนขาของอสุรีเนี่ยมันขาดไปหมดเลยนะครับคือแขนก็เดินไปที่นึงศพเนี่ยเละมาก แต่เมื่อนั้นนะครับมันก็ลอยกลับมายืดกลับมาติดเป็นที่เดิมเพราะไอ้เจ้ามายาลาบมันไม่ตายนะครับลุกขึ้นมากระทืบบาดผาดร้องกึกก้องกับนาดหวาดไหวนะครับลุกมาด้วยความโกรธโผลเข้าไปด้วยกำลังว่องไวนะครับ เข้าไล่ประจันบาน เพราะมันก็เหมือนเข้าไปที่จะ ไปเอากระบองมาฟาดต่อนั่นแหละนะครับแต่หนุมานเนี่ยก็เกิดความแค้นใจว่าทำไมมันไม่ตายก็ทำการนะครับหักด้วยกำลังรู้ว่ามันจะแย่งตาลมาแย่งไอ้ต้นตาลมันก็หนุมานก็ทำการโถมทะยานถีบไปนะครับถีบไปที่อกของไอ้เจ้ายักษ์มายาลาบมายาลาบก็ล้มลงกับพื้นทันทีนะครับหนุมานก็ทำการเหยียบอกไว้เหยียบอกเนี่ยไว้ไม่ให้ขยับไปไหน แล้วก็เงื้อเขาเรียกอะไรถามพี่นางกวนนะครับเนี่ยเขาบอกว่าจึงถามพี่นางกวนนงรักมายาราบขุนยักษ์นี้ไฉนฆ่ามันจึงไม่บรรลัยสงสัยเป็นพ้นมาพ้นพรรณนา ก็ถามไอ้นางพิลากวนไอ้นักยักษ์ผู้หญิงที่พาเข้ามาในเมืองนะครับว่าทำไมไอ้เจ้ามายาราบถึงไม่ตายแต่ระหว่างที่ถามอยู่เนี่ยเหยียบอกอยู่นะเหยียบอกมายาราบอยู่นะ ก็พอถามเสร็จปุ๊บนะครับ พิลากวนก็บอกว่าฟังนะ มันมีเรื่องจะบอกอย่างหนึ่งว่าที่มันฆ่าไม่ตายนะครับซึ่งว่าฆ่ามันไม่ตายเพราะอุบายยักษ์สีถอดจิตออกเป็นภุมรีภุมรีแปลว่าผึ้งนะครับ ผีอะไรล่ะ นะครับ มันพูดง่ายๆคือมันถอดดวงจิตมันออกนะครับให้กลายเป็นผึ้ง นะครับ แล้วก็ผึ้งตัวเนี้ยมันก็อยู่ในป่านะครับให้ไปบินเล่นอยู่ในป่า นะครับใส่กล่องมณีอลงกรณ์นะครับนะคือพูดง่ายเอาดวงใจเนี่ยใส่ในกล่องไว้นะครับแล้วก็ให้มันกลายเป็นผึ้งนะครับแล้วเอาลงไปซ่อนไว้ในยอดตีกูดสิงขรคือซ่อนอยู่บนยอดภูเขาแห่งหนึ่ง ท่านจงคิดฆ่าตัวพมรไมยราบฤทธิรอนจะวายปานพมรนี่ก็แปลว่าผึ้งเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าจะฆ่าไอ้เจ้าไมยราบได้เนี่ยก็ต้องฆ่าผึ้งตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะมันมีดวงใจของไอ้ไมยราบอยู่นะครับเมื่อนั้นวยุบุตรผู้ปรีชาหาญฟังนางบอกแจ้งทุกประการยินดีปานได้ภาคฟ้า ก็พอเหยียบอกธรรมดาอยู่นะครับก็ทำการขยายนะครับขยายร่างนะ ตามภาพเลยนะนี่นางพิลากวนนะนี่นางพิลากวนไม่รู้หัวโค้ดบังวะนะ นี่คือไมยราบนะหนุมานเนี่ยขยายร่างขึ้นมานะครับเพื่อให้ใหญ่โตขึ้นเพื่ออะไรล่ะขยายร่างขึ้นเพื่ออะไรหนึ่งคือเพื่อไม่ให้ไอ้เจ้าไมยราบมาขยับตัวได้สองคือ เพื่อที่จะเอาให้ร่างกายครึ่งหนึ่งของตัวเองนะครับก็คือ เพื่อที่จะก้าวขาครึ่งหนึ่งของตัวเอง ไปทำอะไรไปหาไอ้เจ้าภูมิลีตัวนี้นะครับนะที่อยู่ในป่าในภูเขาที่นางพิลากวนบอกเนี่ยนะครับนะมือหนึ่งง้างยอด คีรินทรกรหนึ่งนั้นค้นคว้าหานะครับรู้อยู่แล้วนี่ว่าไอ้นางพิลากวนบอกว่าอยู่ที่ภูเขานู้นมันก็ก้าวเท้าขาเดียวเนี่ยก้าวไปให้ถึงเพราะอีกเท้าหนึ่งเหยียบไมยราบอยู่นะ อีกเท้าหนึ่งเนี่ยก้าวไปให้ถึงภูเขาที่นางพิลากวนบอกแล้วก็ทำการควานหานะครับไอ้เจ้าผึ้งตัวนั้นให้เจอ แล้วก็ทำการนะครับ จับได้แมลงภูมิลาเอาผึ้งขึ้นเอาขึ้นมาชูไว้เหวยเหวยไมยราบยักษ์สีนี่หัวใจมึงใช่หรือไม่แล้วขยี้เป็นจุนไปตัดเสียงลงให้พร้อมกัน ระหว่างที่ก้าวขาไปหยิบถูกไหมก็เอากลับมาเยาะเย้ยไมยราบก่อนทีนึงบอกว่านี่ผึ้งหัวใจของมึงใช่ไหมแล้วก็ทำการบี้ให้ดูต่อหน้านะครับแล้วก็ตัดหัวไมยราบทิ้งซะนะครับ หนึ่งพระการพาราชมาฟาดมาฟันฟาดด้วยคมพระแสงขันกายดิ้นแล้วกระด่าวแดดันกุมพันก็ม้วยชีวีนะครับคือไมยราบก็ตายลงไปเพราะว่าไม่มีหัวใจหัวใจเนี่ยถูกหนุมานบี้ไปแล้วนะหนุมานนี่ฉลาดมาก เหยียบอกไว้ข้างหนึ่งแล้วก็โกงมากด้วยนะเห็นไหมมือเขาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมือเขาเนี่ยหายไปในภูเขาเนี่ยคือไปค้นเอาผึ้งอยู่นะครับแล้วมือข้างหนึ่งเนี่ยแล้วก็เท้าก้าวไปให้ถึงนะครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับคาบหน้าจะมีการบ้านคาบหน้าวันอะไรวันศุกร์หรือเปล่าจะมีการบ้านนะครับวันนี้ไม่มีการบ้านเพราะเป็นเนื้อเรื่องนะครับเหลืออีกคาบเดียวจะจบซีรีส์ของรามเกียรติ์แล้วนะครับก็น่าจะปิดเทอมพอดีนะสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับครูโอ๊ตต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับโอ้วันนี้คลิปนานนิดนึงนะครับครูอยากให้จบเรื่องวันนี้นะ สวัสดีครับ